เดี๋ยวผมมา test เสียงให้ดูนะครับ มา test เสียงให้ดูนะ ตัวนี้อยู่ที่ แปด โอห์มนะครับ แต่ว่า สมมุติว่าถ้าเราขนานกันนะครับสองดอกก็จะเหลืออยู่ที่ สี่ โอห์มนะครับ จะดังกว่านี้นะ จะดังเพิ่มกว่านี้ เดี๋ยวผม test ตัว แปด โอห์มดอกเดียวให้ดูก่อนนะครับ
ยังเป็นหนึ่งบนถึงประจำไม่เคยลืมคำ คนลำลูกกา
นะครับใสแน่นอนครับสำหรับตัว Vifa ตัวนี้นะครับ แปด โอห์ม หกสิบ วัตต์ครับอ่ารับพวกแอมจิ๋วที่ว่าแรงๆได้เลยนะครับจิ๋วแรงๆได้เลยนะ นะครับใสๆแบบนี้เลยนะครับผม test กับตัว เอ็ม หกสิบ นะ